กันที่ข่าวดีเรื่องของผู้สูงอายุค่ะ โครงการผ้าอ้อมผู้ใหญ่แผ่นรองซับสำหรับผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ครอบคลุมทุกสิทธิ์แล้วเฉลี่ยไม่เกิน 3 ชิ้นต่อคนต่อวันค่ะ ตามที่คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ หรือว่าสปสช ค่ะ บรรจุให้ผ้าอ้อมผู้ใหญ่และแผ่นรองซับเป็นสิทธิประโยชน์บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมาค่ะดำเนินการภายใต้กองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น และอปททั่วประเทศ แต่ด้วยข้อจำกัดด้านกฎหมายทำให้ที่ผ่านมาค่ะ โครงการดำเนินการเฉพาะกลุ่มผู้มีสิทธิ์บัตรทอง 30 บาทเท่านั้น รัฐบาลพยายามแก้ไขข้อจำกัดให้ครอบคลุมผู้ป่วยติดเตียงค่ะ และผู้ที่มีปัญหาการกลั้นขับถ่ายทุกสิทธิ์ กระทั่งมีมติคณะรัฐมนตรีค่ะ เมื่อ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา ยืนยันว่าสปสช ค่ะ สามารถดำเนินการให้กับคนไทยทุกคนได้แล้วด้วยค่ะ
เมื่อมีความชัดเจนทางกฎหมายค่ะโครงการนี้จึงสามารถใช้ในการดูแลผู้ป่วยทุกสิทธิ์ขณะนี้นะคะสปสช.อยู่ระหว่างการประชาสัมพันธ์ให้อปท.ทั่วประเทศมีการจัดตั้งกองทุนซึ่งปัจจุบันมีอยู่แล้วนะคะ 7,753 แห่งร่วมจัดทำโครงการนี้เพื่อดูแลผู้ป่วยให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นปัจจุบันค่ะมีอปท.ทำไปแล้วนะคะ 1,876 แห่งรวมทั้งหมด 2,295 โครงการดูแลผู้สูงอายุทั่วทั้งประเทศ 44,667 คนส่วนผู้ที่ได้รับสิทธิตามโครงการนี้จะต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือเป็นผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ได้ไม่จำกัดอายุนะคะจากฐานข้อมูลค่ะมีประมาณ 50,000 รายโดยจะได้รับไม่เกิน 3 ชิ้นต่อคนต่อวันหากครอบครัวใดมีผู้ป่วยและยังไม่มีเจ้าหน้าที่ไปติดต่อขอให้ดำเนินการนะคะแจ้งขอรับสิทธิ์ได้เลยค่ะสายด่วนของสปสช.นะคะ 1330 1330 นะคะ